กาพย์เห่เรือ ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้งพายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์ พายอ่อนยับจับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง เรือครุฑ ยุดนาคหิว ลิ่วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุก มุกสีดาน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัยไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้าเราระดม ห่มไทยเยินเดินคู่กัน คชสีห์ที่ผาดเพ่น ดูดังเป็นเห็นขบขัน ราชสีห์ที่ยืนยัน ขันสองคู่ดูยิ่งยง เรือม้าหน้ามุ่งน้ำแล่นเฉื่อยชำลำระหง เพียงม้าอาชาทรง องค์พระพายพายพันพยอง เรือสิงห์วิ่งเพ่นพ้นโจรตามคลื่นฝืนฝ่าฟอง ดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวทองล่องตามกัน นาคาหน้าดังเป็นดูเขม่นเห็นขบขัน มังกรทอนพายพันทันแข่งหน้าว่าสุกรี เลียงผางาเท้าโพนเพียงโจรไป ในวารี นาวาหน้าอินทรีมีปีกเหมือนเลื่อนลอยพยม ดนตรีมีอึงอน ก้องกาหน พลแห่หม โหฮึกครึกครื้นโครมสมนัตชื่นรื่นเริงพล กรีธาหมู่นาเวทจากนักคเรศโดยสาชน เฮิมหืนชื่นกระมนยนมัชชาสารพันมี